แม่น้อยพาแมวมาจากอุดรแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูน้องกันนะคะ มีสี่ตัวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูน้องนะคะ
มีครูด้วย
ไม่ขู่ไม่อะไร น้อยบอกว่า เชื่องมาก ไม่ขู่ไม่อะไร อันนี้ก็ต้อง
เอาหนูยังไง
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านให้ค่าน้ำมันเข้าไปเอาน้องมานะคะ เราไปดูน้องกันนะคะ โอ้ยไม่เห็นขู่เหรอ
ครู ไม่เห็นเออครูอยู่นะ
จ๊ะเอ๋
เป็นไงตาสั่งมา
อุ้ย น่าจะเป็น
ไม่เอาธรรมดานี่บ่
น่าจะเป็นลูกเสี้ยวหรือเปล่า
นี่นี่
ลูกครึ่งหรือเปล่า
ดูข้างบน
เดี๋ยวดูดูดู
เดี๋ยวกระโจนหนีซะเนาะ
ดูหน้าตาเขานะคะ
อืม
เขาจะเป็นลูกครึ่งไหมคะ
เป็นไงแก
ดูสิว่ามีสี่ตัว
อืม
หน้าไม่เหมือนแมวไทยสักเท่าไหร่ น่าจะลูกครึ่งด้วยนะคะ ดูสิคะ โอ้ย ลูกเอ้ย เนี่ยค่ะ เพื่อนไปรับมาเดี๋ยวก็จะเอากระเป๋า เอ้ย เอาเบาะที่คุณตาหมอ คุณยายหมอเคยส่งมาไว้ให้นะคะ เอากระโจมอันเล็กๆมาให้เขานอนคืนนี้ด้วยนะคะ แล้วนมแพะที่คุณตาคุณยายหมอส่งมาบ้านแม่น้อยก็เยอะอยู่นะคะ แล้วจะเอาขวดนมให้เขาด้วย เดี๋ยวไปดูคลิปต่อที่บ้านแม่น้อยนะคะ ว่าไงลูกครูเหรอ
ครูนะครูอยู่นะ
ครูไหม ครูเหรอคะ ครูเหรอครับ ยังไม่รู้เลยนะคะ ตัวเมียกี่ตัว ตัวผู้กี่ตัว แต่ว่า ดูแล้วน้องก็ดูผอมๆอยู่นะคะ น่าจะ
อืม
ได้ตรวจสุขภาพ ได้หยอดเห็บหมัดนะคะ โอ้ย เอ็นดูจังเลยลูก จะกัดไหมคะ
อืม
จะกัดไหมคะ โอ้ย จะกัดไหมเนี่ย ฮะ หนูอุ้มออกมาสิ
ลองดูสิ อืมสูมอมแมมมอมแมมหมดนะสู
จับออกมาได้ไหม เดี๋ยวไปเช็ดหน้าเช็ดตานะลูกเดี๋ยวเช็ดหน้าเช็ดตานะ
อืม
มีเทาตัวหนึ่งนะคะเทาตัวหนึ่งแล้วก็
อืม เทาเหมือนลูก
ส้มขาวแล้วก็ออก
ตัวผู้นะ
โอ้ดูหน้าตา โอ้ยสงสารมากเลย ถ้าเอาไปปล่อยจะไปอยู่ยังไงคะ หากินไม่เป็นนะ ดูหน้าตา เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเอาอาหารมาให้น้อยแล้วก็เอาเบาะมาให้เขาก่อน โอ้ยน่าสงสารนะ ดูหน้าตาเขา
อืม
ดูหน้าตาเขาสิคะโอ้ย
เดือนหนึ่ง
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ